วันนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ die Ausbildung die Ausbildung ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น training หรือ education นะคะ ก็คือการฝึกอบรมหรือการอบรมเนาะ หรือจะเป็นการศึกษาก็ได้นะคะ การทำ Ausbildung ก็คือการศึกษาในสายอาชีพเนาะ การเรียนต่อในสายอาชีพนะคะ ที่ไม่ได้เข้า Universität ก็คือที่ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเป็น Mehrzahl ก็คือ Ausbildungen die Ausbildung Ausbildungen นะคะ ก็คือการฝึกอบรม การอบรม หรือการทำการศึกษาในสายอาชีพเนาะ Synonym ของเขานะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะใช้คำว่า die Lehre die Lehre หรืออาจจะเจอคำนี้ได้บ้างนะคะ ในภาษาเยอรมันเนาะเรามาดูตัวอย่างนะคะ Ich habe meine Ausbildung abgeschlossen. Ich habe meine Ausbildung abgeschlossen แปลว่าฉันได้สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ฉันได้จบการศึกษาแล้ว Meine Ausbildung ก็คือการศึกษาของฉันนะคะ หรือการเรียนสายอาชีพของฉันเนาะ ส่วนคำกริยานะคะ abgeschlossen abgeschlossen มาจาก abschließen ที่แปลว่าจบสำเร็จนะคะ ได้จบได้สำเร็จเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Mit deiner guten Ausbildung findest du sicher eine Arbeit. Mit deiner guten Ausbildung เนื่องจากการศึกษาที่ดีนะคะ หรือด้วยการศึกษาที่ดี findest du sicher eine Arbeit คุณจะได้งานแน่นอน คุณจะหางานที่ดีเนี่ย คุณจะหางานได้แน่นอนนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich mache die Ausbildung zur Bankkauffrau แปลว่าฉันกำลังศึกษานะคะ หรือฉันกำลังอบรม ฝึกอบรมเป็นพนักงานธนาคารอยู่นะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Ich genieße eine gute Ausbildung ฉันเนี่ยกำลังสนุกกับการศึกษา หรือกำลังสนุกกับการอบรมที่ดีอยู่นะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Eine gute Ausbildung das Wichtigste für beruflichen Erfolg. Eine gute Ausbildung การศึกษาที่ดี ist เป็นอยู่คือ das Wichtigste สิ่งสำคัญที่สุดเลย für สำหรับ beruflichen Erfolg ความสำเร็จในทางอาชีพนะคะ หรือความสำเร็จในวิชาชีพ Nächstes Beispiel ก็คือเป็นคำกริยาเนาะ Ausbilden เป็นคำกริยานะคะ มันแปลว่าอบรม ฝึกงาน หรือฝึกฝน Ausbilden แปลว่าอบรม ฝึกงาน หรือฝึกฝนนะคะ พอทำเป็นคำนามก็จะได้เป็น die Ausbildung. Nächstes Beispiel ist die Berufsausbildung. Die Berufsausbildung ist gleich การฝึกอาชีพนะคะ หรืออาชีวศึกษา ก็คือการเรียนสายอาชีพนั่นเองเนาะ Die Berufsausbildung เป็นการเรียนสายอาชีพนะคะ หรือพวกอาชีวศึกษา หรือการฝึกสายอาชีพเนาะ Nächstes Beispiel ist die Ausbildungsform ist gleich รูปแบบการฝึกนะคะ หรือรูปแบบการฝึกงาน Nächstes Beispiel die Bildung. Die Bildung. Die Bildung bedeutet การศึกษา การเรียน Nächstes Beispiel die Erziehung. Die Erziehung bedeutet การอบรมเลี้ยงดู การสั่งสอน Wir können auf die folgende Sätze stoßen. เราอาจจะเจอประโยคต่อไปนี้ได้บ้างนะคะ ก็คือ Eine gute Ausbildung bekommen แปลว่าได้รับการศึกษาที่ดีหรือมีการศึกษาที่ดีเนาะ ในภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น get a good education อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Ein Beispiel. Ich bekomme eine gute Ausbildung. ฉันกำลังทำการศึกษาที่ดีนะ หรือฉันกำลังจะได้รับการศึกษาที่ดีนะ ฉันมีการศึกษาที่ดีนะ I get a good education. Schauen wir uns das nächste Wort an. Der Ausbildungsplatz. Der Ausbildungsplatz แปลว่า สถานที่ฝึกอบรมนะคะ Mehrzahl ist Ausbildungsplätze. Der Ausbildungsplatz. Ausbildungsplätze อันนี้จะเป็นความหมายนะคะ Arbeitsplatz für eine Person, meist einen Jugendlichen, die eine Ausbildung in einem Beruf erhält. ก็คือเป็นสถานที่ทำงานนะคะ หรือเป็นสถานที่ทำงานสำหรับบางคนสำหรับคนใครคนหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Jugendlichen ก็คือเยาวชนหรือวัยรุ่นนะคะ คนที่ erhält ก็คือคนที่ทำการ Ausbildung in einem Beruf คนที่ทำการเรียนนะคะในสายอาชีพในด้านด้านหนึ่งอยู่ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น Mein Neffe sucht nach der Schule einen Ausbildungsplatz als Kfz Mechaniker. My Neffe ก็คือ my nephew นะคะ ก็คือหลานชายของฉันเนี่ย is looking for แปลว่ากำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ มันก็จะตรงกับภาษาเยอรมันก็คือ suchen nach suchen nach ก็คือกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ ในที่นี้นะคะ Mein Neffe sucht nach der Schule einen Ausbildungsplatz หลานชายของฉันนะคะกำลังมองหา หลังจากการศึกษานะคะ หลังจากจบโรงเรียนเนี่ย เขาก็มองหา einen Ausbildungsplatz สถานที่ฝึกงานสถานที่ฝึกอบรม als ในตำแหน่ง Mechaniker ก็คือช่างกล ช่างยนต์นะคะ My nephew is looking for an apprenticeship as a car mechanic after school. เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich bin froh, wenn ich einen Ausbildungsplatz gefunden habe. Ich bin froh ฉันดีใจจังเลยนะคะ ฉันโล่งใจมากเลย Wenn ก็แปลว่าถ้าหรือเมื่อ ich einen Ausbildungsplatz gefunden habe ถ้าฉันเนี่ย เมื่อฉันได้พบได้เจอสถานที่ฝึกงานสถานที่อบรมนะคะ ฉันก็จะดีใจมากเลยเนาะ I am happy when I found an apprenticeship ก็คือฉันเนี่ยมีความสุขนะ ฉันดีใจนะ ถ้าฉันได้เจอกับได้พบได้เจอได้หาสถานที่ฝึกอบรมได้เนาะ เรามาดู synonym นะคะ หรือคำที่แบบเป็นคำพ้องคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือ die Ausbildungsstelle ถ้าใครเจอคำนี้นะคะ ก็ให้คิดถึงว่ามันเป็นคำศัพท์อันเดียวกันเลยกับคำว่า der Ausbildungsplatz กับ die Ausbildungsstelle ก็แปลว่าสถานที่ฝึกงานสถานที่ฝึกอบรมเนาะ หรือ die Lehrstelle die Lehrstelle ก็คือสถานที่ฝึกอบรมสถานที่ฝึกงานค่ะ Das nächste Wort ist ausgebildet. Ausgebildet ist Adjektiv. Ausgebildet bedeutet มีการศึกษา มีคุณสมบัตินะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น educated หรือ qualified นะคะ แปลว่ามีการศึกษา มีคุณสมบัติ Wir schauen ein Beispiel an. Für diesen Beruf müssen Sie gut ausgebildet sein. Für diesen Beruf สำหรับอาชีพนี้สำหรับงานนี้ müssen Sie คุณจำเป็นจะต้อง gut ausgebildet sein จะต้องมีการศึกษาที่ดี จะต้องมีคุณสมบัติที่ดีนะคะ หรือจะต้องทำการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีเนาะ Müssen มันจะเป็น modal verb นะคะ จะอยู่ในตำแหน่งที่ 2 ของประโยคเสมอเลยเนาะ ส่วน modal verb มันก็จะมากับ infinitive นะคะ ก็คือคำกริยาที่แบบคงรูปเดิมไม่เปลี่ยนรูปจะอยู่ท้ายสุดของประโยคเนาะ ประโยคต่อไปนะคะ Sie ist ausgebildete Krankenschwester. Sie ist เธอเป็น ausgebildete Krankenschwester เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ หรือเป็นพยาบาลที่แบบเรียนมา เป็นพยาบาลที่แบบมีการจดทะเบียน ได้รับการขึ้นทะเบียนจดทะเบียนนะคะ Synonym ของคำว่า ausgebildet ก็คือ studiert studiert นะคะ ก็คือมีการศึกษาเนาะ ausgebildet มีการศึกษา มีคุณสมบัติ คำศัพท์ต่อไปนะคะ ausdrucken aus แปลว่าเอาออกนะคะ ออกมา drucken แปลว่าพิมพ์นะคะ ausdrucken แปลว่าพิมพ์ออกมาเนาะก็จะผันตามกาลเวลาได้ดังนี้นะคะ ausdrucken druckt aus druckte aus hat ausgedruckt ก็แปลว่าพิมพ์ออกมาจากตัวอย่างนะคะ Kann ich das auf deinem Drucker ausdrucken? Kann ich ฉันสามารถ das สิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ ausdrucken ปริ้นออกพิมพ์ออกมาได้ไหมนะคะ พิมพ์ออกมา auf deinem Drucker จากเครื่องปริ้นของคุณ Der Drucker ก็คือแปลว่าเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์นะคะ Can I print this out on your printer? ก็คือฉันสามารถพิมพ์สิ่งนี้ปริ้นสิ่งนี้ในเครื่องปริ้นของคุณได้ไหมคะ Kann ich das auf deinem Drucker ausdrucken? ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Drucker druckt den Text aus. Der Drucker ก็คือ the printer ก็คือเป็นเครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นนะคะ Will print out the text ก็คือเป็นข้อความเนาะ เครื่องพิมพ์นะคะก็จะ print หรือจะพิมพ์ข้อความออกมาเนาะ Der Drucker druckt den Text aus. ต่อไปนะคะเรามาดู Partizip 1 หรือ adjective นะคะของคำว่า ausdrucken ก็คือคำว่า ausgedruckt ausgedruckt ก็เป็นสามารถทำเป็น adjective ได้นะคะ โดยเอาไปวางไว้หน้าคำนามหรือมากับ verb sein เนาะ ส่วนโรงพิมพ์นะคะก็คือ die Druckerei die Druckerei แปลว่าโรงพิมพ์ค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะจะเป็นคำนามเนาะ der Ausdruck der Ausdruck อันนี้นะคะก็จะแปลว่า expression expression ก็คือการแสดงออกนะคะ มันจะมีเวลาทำเป็น plural นะคะ มันก็จะมี Umlaut ด้วยนะคะ กลายเป็น Ausdrücke Ausdrücke ก็คือการแสดงออกเนาะหรือ expression มันจะเขียนเหมือนกับการ print เลยนะคะ การพิมพ์การ print ก็เป็น der Ausdruck der Ausdruck แต่ว่าเวลาเป็น Mehrzahl หรือ plural นะคะ มันก็จะเป็นปกติเนาะเติม a ต่อท้ายเลย ไม่ต้องมี Umlaut นะคะ ก็จะกลายเป็น Ausdrucke Ausdrucke นะคะ ก็คือการพิมพ์หรือการปริ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ ของคำว่าการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางคำพูดความคิดนะคะ ก็คือ der Ausdruck Ausdrücke ตัวอย่างนะคะ Diesen Ausdruck habe ich noch nie gehört. คำพูดนี้นะคะ หรือการแสดงออกอันเนี้ยฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ I have never heard the expression before หรือ this expression before ก็คือฉันไม่เคยได้ยินการแสดงออกหรือคำพูดอันนี้มาก่อนเลยนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะของคำศัพท์การพิมพ์การปริ้นนะคะ der Ausdruck ก็อย่างเช่น Machen Sie doch bitte einen Ausdruck von der E-Mail. Please print out the email. ก็คือกรุณานะคะ หรือได้โปรด print อีเมลนี้ออกมาด้วยนะ หรือกรุณาทำการ print นะคะ von der E-Mail จากอีเมลนี้ด้วยนะคะ Auseinander Auseinander มันจะเป็น adverb นะคะ แปลว่าแยกออกจากกันที่ห่างกันหรือจากกันและกัน Auseinander มันก็จะเหมือนกับในภาษาอังกฤษก็คือ apart หรือ from each other ก็คือแยกออกจากกันห่างกันหรือแยกออกจากกันนะคะ จากกันและกัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ Wir wohnen nicht weit auseinander. Wir wohnen พวกเราอาศัยอยู่ nicht weit auseinander ไม่ได้ห่างจากกันและกันมากนะคะ พวกเราเนี่ยก็อาศัยอยู่ไม่ได้ห่างกันไปไกลมากเนาะ We don't live far from each other ก็คือพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลกันเลยเนาะ ต่อไปนะคะ Die Kinder sind im Alter nicht weit auseinander. Die Kinder ลูกๆ sind im Alter nicht weit auseinander ลูกๆนะคะ im Alter ก็คืออายุนะคะ ในอายุเนี่ยไม่ได้ห่างกันเลย ไม่ได้ห่างกันมากนะ มันก็จะเท่ากับประโยคที่ว่า Die Kinder sind fast gleich alt ก็คือมีอายุที่แบบเกือบใกล้เคียงกันนะคะ เกือบมีอายุเท่ากัน ก็คือไม่ห่างกันมาก ก็จะเป็น sind im Alter nicht weit auseinander คำศัพท์ต่อไปนะคะ bleibt auseinander bleibt auseinander อยู่ห่างๆนะ อยู่ห่างๆกันเลยนะ ก็คือ stay apart นะคะ อยู่ห่างๆกันเลย ก็เหมือนกับ Abstand halten ก็คืออยู่ห่างๆเนาะ bleibt auseinander คำศัพท์ต่อไปนะคะ auseinander sein มันก็จะแปลว่า be apart หรือ to be apart ที่แปลว่าที่แยกจากกัน ที่แยกออกจากกัน ที่ห่างกันนะคะ auseinander sein มันก็จะหมายความว่า von Personen ก็คือแยกออกจากกันหรืออยู่ห่างกันจากใครบางคนนะคะ nicht mehr zusammen sein ก็คือ auseinander sein ก็จะเท่ากับ nicht mehr zusammen sein ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ แยกออกจากกันก็คือห่างกันนั่นเอง หรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็น sich getrennt haben ก็คือแยกกันได้แยกกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Die beiden sind schon lange auseinander. Die beiden sind นะคะ แปลว่าทั้งสองคนเนี่ย schon lange auseinander ได้แยกจากกันนะคะ ได้อยู่ห่างกันเป็นเวลานานแล้วนะ Die beiden sind schon lange auseinander ทั้งสองคนนะคะก็ได้แยกจากกันเป็นเวลานานแล้วนะ หรือได้ห่างกันเป็นเวลานานแล้วนะ ความหมายต่อไปนะคะของ auseinander ก็จะแปลว่าไม่มีอยู่อีกต่อไป ยุบ แตกสลาย พังทลาย auseinander นะคะ ไม่มีอยู่ต่อไปก็คือ nicht mehr bestehen ถูกยุบก็เป็น aufgelöst sein พังทลายแตกสลายก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Die Ehe ist auseinander. Die Ehe แปลว่าการแต่งงานนะคะ ist auseinander ก็คือยุติลง แตกสลายลง ก็คือพังทลายลงนะคะ การแต่งงานเนี่ยมันพังทลายลง มันแตกสลายลงแล้วนะ Die Ehe ist auseinander.
คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ die Ausfahrt แปลว่าทางออก die Ausfahrt Ausfahrten แปลว่าทางออกนะคะ หรือ exit ตัวอย่างนะคะ Hier ist eine Ausfahrt. Da dürfen Sie nicht parken. Hier ist eine Ausfahrt. ตรงนี้คือทางออกนะ ตรงนี้เป็นทางออกนะ Da ก็คือที่ทางออก eine Ausfahrt ก็คือเป็นที่ทางออกนะ Dürfen Sie nicht parken. คุณไม่สามารถจอดได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ Wie weit ist es noch bis zur Ausfahrt Freiburg? Wie weit ก็คือ how far นะคะ อีกไกลเท่าไหร่ อีกนานแค่ไหนนะคะ Ist es noch bis zur Ausfahrt Freiburg? อีกไกลเท่าไหร่ อีกนานแค่ไหนนะคะ จะถึงทางออกไปยังเมือง Freiburg How far is it to the Freiburg exit? ต่อไปนะคะ เราอาจจะเคยได้ยิน Die Ausfahrt freihalten แปลว่าให้ทางออกแบบมันว่างเลยนะคะ ปล่อยให้ทางออกมันว่าง ตรงนี้เขียนผิดนะคะ ก็คือจะตั้งใจจะเขียนว่าฟรีนะคะ ให้ทางออกมันฟรี ให้ทางออกมันว่างเนาะ ตัวส่วนต่อไปนะคะก็คือ die Autobahn Ausfahrt ก็คือเป็นทางออกที่ Autobahn เนาะ หรือทางออกทางตรงทางด่วนเนาะ